สวัสดีค่ะคลิปนี้นะคะจะพาทุกคนมารับดาบฟรีกันค่ะจะเป็นดาบสีน้ำเงินแบบนี้เลยนะ ชิ้นนี้นะคะแจกทั้งหมด หมื่น ชิ้นด้วยกันค่ะแล้วก็นะตอนนี้นะคะมีคนรับแล้วทั้งหมด สอง คนค่ะสำหรับ map นะคะที่แจกของฟรีเนี่ยจะมีชื่อว่า Push Simulator ค่ะเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ map ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะเมื่อทุกคนนะคะเข้ามาใน map เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยทางด้านขวามือนะคะเขาจะมีปุ่ม ยู จี ซี นั่นเองค่ะพอเรากดเข้ามานะคะเขาจะมี quest สี่อย่างให้เราทำกันนะ อันแรกเนี่ยคือการเอาชนะแดงซองในโลกที่ หนึ่ง ค่ะ ให้ชนะ ร้อย ครั้งนะคะ แล้วก็ต่อมาเนี่ยจะเป็นการเอาชนะโซขาดค่ะในโลกที่ สอง นะ ให้ชนะ ห้าสิบ ครั้งค่ะ อันที่สามนะคะจะเป็นการเอาชนะเวเปอร์ค่ะในโลกที่ หก นะ ให้ชนะทั้งหมด ยี่สิบห้า ครั้งค่ะส่วนสุดท้ายนะคะจะเป็นการเปิดไข่ค่ะ ทั้งหมด พัน ฟองนะคะ ซึ่งสำหรับการเปิดไข่นะคะ เราแนะนำให้ทุกคนเนี่ยมาเปิดนะคะ ใบที่ถูกที่สุดค่ะจะเป็นอยู่ที่โลกที่ หนึ่ง นั่นเองนะคะ แนะนำให้ทุกคนนะคะ กดกากบาทสัตว์เลี้ยงทิ้งนะ Inventory ของเราเนี่ยมันจะได้ไม่เต็มนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยก็สามารถกดต่อนะคะคำว่า auto ได้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะทุกคนจะต้องเข้ากลุ่มของเขาก่อนนะ จึงจะสามารถกด auto ได้ค่ะ ต่อมานะคะก็สามารถกด hatch นะคะ ปุ่มตัว E เนี่ยได้เลยค่ะ มันก็จะเป็นการเปิดไข่อัตโนมัตินะคะ โดยที่เราเนี่ยยืนเฉยๆได้เลยค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะสำหรับโลกต่างๆเนี่ยเขาจะมีบอสนั่นเองนะคะ อย่างโลกที่หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นแดงซองนั่นเองค่ะ โลกอื่นๆนะคะบอสของโลกต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีบอกนะว่าชื่ออะไรนะคะ แล้วเราเนี่ยจะต้องไปโลกที่ไหนค่ะซึ่งในการไปโลกต่างๆนะคะ ด้านหน้านี้เนี่ยเขาจะมีเป็นประตูวาร์ปนั่นเองนะคะ ทุกคนเนี่ยจะต้องมีค่านะคะ เป็นค่า win ค่ะ เป็นถ้วยรางวัลตรงนี้นะคะ สะสมค่ะ แล้วก็เอาไปเปิดประตูนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูค่ะว่าโลกที่สองมันเป็นยังไงนะคะสำหรับโลกที่สองนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นโซ่ขาดค่ะ อยู่ในโลกที่สองนะ ให้ทุกคนนะคะกดคำว่า auto train เนี่ยเพื่อเป็นการฝึกฝนนะ แล้วก็มากด auto push ได้เลยค่ะ เพื่อเป็นการต่อสู้กับคนต่างๆนะ ถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยทำ quest ทั้งหมดนะคะสำเร็จเนี่ยก็สามารถนะคะมากดปุ่มเคลมเพื่อรับของฟรีกันไปได้เลยค่ะ โดยจะต้องเป็น หมื่น คนแรกด้วยนะคะที่ทำ quest เหล่านี้สำเร็จค่ะ ก็สำหรับวิธีการรับของฟรีนะคะ ก็เป็นประมาณนี้นะไงเดี๋ยวเจอคลิปหน้าค่ะ บ๊ายค่ะ